น้องเหลือง
ปทุมธานี
ของอ้ายคนเดียวกันปทุมธานีค่ะ ตอนนี้อ้ายธงชาติบินอยู่ เดี๋ยวเรามาทดสอบน้องเหลืองไปน้ำน้ำกันค่ะ หนึ่งสองสาม ไปแล้วพี่น้องเที่ยงทีรี่ เหลียงน้อยร้อยยี่สิบเซน ลั่นไฟ เรียบร้อย
ครับน้องเหลือง โอ้คือดีครับ ร่มบ่ค่อยเสมอนะครับร่มแห้ง เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวคอย เดี๋ยวเขาลองย้อนไว้จะข้าม
หากินน้ำ
หากินน้ำก่อนแต่ว่าไล่ธงชาติเอาลงแหละครับ ทรงคู่กันนะเอามาเบิ่งไล่ธงชาติ
ขึ้นตะกอนหมู่
ถึงก่อนมูได้เอาลงก่อนนะครับ
มันหลายโตหลายเดี๋ยวมันเสีย เอาลงบ่ทัน
ไล่ธงชาติ
จอดแล้วค่ะไล่ธงชาติจอดแล้ว
จอดละ คู่ครับตัวนี้ครับ เจ้าเดียวกันครับ
ของพี่อะไรนะธนรัตน์บ่
จำไม่ได้ครับ
แล้วก็มีสีเขียวพุ่นน่ะ ไปปลายทางร้อยเอ็ดบ่
สีเขียวบอลเดี๋ยวลงอยู่ครับปล่อยไปหันกัน
ให้เพิ่นทางลมแห้งๆก่อนหากินน้ำก่อนเถอะพ่อ
ไป
พุ่นน่ะ งั้นกันอยู่อ๋อ ปานหมอลำซิ่ง
เดี๋ยวจะปลูกกันเลยก็
จะต้องผูกใกล้กันได้ดอก มันสิของ ผูกไว้ก่อนค่ะพี่น้องหากินน้ำก่อนค่ะ เริ่มแดดแล้ว มือกล้องก็เริ่มจะเบิดแม็กแล้ว อืม ขึ้นดีค่ะ สนุกก็ลั่นเป็นไก่กระตัก อ๋อว้าวดี หาหมองลามไว้ ปลูกแค่ต้นอ้อยอ่ะ หากินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยฮ้อน แดด ไปเอาลายธงชาติไปเก็บด้วยไหม ไปกินน้ำ พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเก็บลายธงชาติกันครับเดี๋ยวไปกินน้ำไปเดี๋ยวค่อยมาเก็บ
ว้าวดี
สองตัวเนี่ย
ปล่อยงั้นกันอยู่นี่เจ้ ถ้าได้กินข้าวเช้าได้พี่น้องพากันออกมานี่เห็นล่มตรงฝ่าออกมาเลย ข้าวเช้ายังไม่ได้กินกันเลยนะคะ ไป
บัวลันเลย
ปล่อยหลานไว้นี่ละซ้ำไว้กินน้ำกันเถอะ มา